น้ำทุ่งบูรพา น้ำชาเย็นพี่น้อง จะว่าข้อยสิล้างรถหลอนหรือสกปรกกว่าเก่านี่พี่น้อง พุ้นนะ เบิ่งเนี่ย มันสิสะอาดหรือมันสิสกปรกกว่าเก่า ยามเป็นนายกเลย โอ้ย น้ำไหลไฟสว่าง
ขาดทิ้งรถเห็นหัวมึง
เป็นแล้วก็คือเก่า ผู้ใดก็ดี มึงเนี่ย
คือแต่ว่าเฮาไปล้างน้ำที่นี่
น้ำชาเย็น ตัวนะ มันธรรมดานี่เด้อ อันนี้เก็บเงินน้ำประปาคู่เดือน
ใส่ก็บ่ได้ ใส่
เก็บใส่ไป ใส่น้ำก็บ่ได้
คัน
เฮ้ย
เป็นตุ่มของไข่
เด็กล้างรถ
ล้างรถให้ลูกเจ้าหล่ะ เขามีแต่ขี้เขาบ่ล่ะ
พูดนะ โอ้ย เอาไปล้างดากมันดิเนาะ
คัน
อุ้ย
ปิดไว้ไปเอาน้ำได้ไหมคุณ
คุณ เฮ้ย
เลือดไปบอกโดนก็ยังบ่ใสอยู่
คุณ บ่ได้เว้าโพดเด้อ
เออ
คุณ เบิ่งติล่ะ
เอามา มา พอ
บ่ได้เว้าโพดเด้อนี่เด้อ
โอ้ย สวยสิไปบอกโพดพุ่น
ถ่ายมาให้ไทบ้านเบิ่ง ล้างรถด้วยน้ำชาเย็น
คนรวยเนาะ
สนิมทั้งนั้น พุ่น โพดไปเลย โพดไปเด้อ โพดไปเด้อ พุ่น อุ้ย เบิ่งดีเด้อพี่น้อง พุ่น แดงจึ่งขึ่ง นี่เปิดน้ำใดเข้ามา
น้ำใดมาล้างก่อน ล้างก็บ่สะอาด
เบิ่งแหน่พุ่นน่ะ บ่ได้เว้าโพดเด้อ แดงจึ่งขึ่ง ไปล้างดากมันเด้อเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ย คันฮอดว่ามันอิหยังพุ่นนี่
โพดโพโล น้ำประปาบ้านข้อย